เราต้องโยกก่อน โยกโยกก่อน หน้าหลังก่อนหน้าหลัง บนล่างที่บนล่าง เราหมุนหมุนหมุนออกหมุนออก ดีมากอย่าเพิ่งจ้วงหมุนอย่างเดียวก่อน ทั้งเกาะเราเสร็จหมดเกาะพะงันเรา แล้วคราวนี้จ้วงที่หมุนแล้วจ้วงตาม ดีมาก เนี่ยคลายสะบักได้ดีมาก นะมือ นะตัวมือมันจะจ้วงไปเรื่อย ดีมาก พริ้วมาก